เอิ้งปลูกมันคาคืบนี่แหม
แล้วมันหลายเนาะ
โอ้ปานนั้นเพิ่นว่าสิให้เขา
มันเหลืออยู่แล้วล่ะ ปลูกนี่อย่างมันหน้าปลูกข้างๆมันบ่จวดเลย
เบิ่งนี่
เอาแมงมันขึ้นมาเห็นหญ้าขึ้นมาบ่ได้โดดเปียง ขึ้นมาแบบหนาตึบเลย
ยายบ่สุด ปกติโพด แล้วมันตายมันค่อยอันนี้
แม่น
เสื้อว่าปลูกนี่สองต้นได้ต้นหนึ่งเลยเด้นี่ โอ้ สายเสียบด้วยนี่แม่
ไปเสียบกันนะ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะปาด สายเสียบ เอาไว้ใส่เบิดเงิน
ยังว่าให้เมีย
ไปไถนากับแป๊บเดียวก็ได้เงินแล้ว รถก็บ่มีงวด
ไม่ได้เนาะค่าใช้จ่าย ใจแตกแล้ว
สวัสดีครับ
เริ่มแตกเลย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งท่อนพันธุ์ครับ สิปลูกแล้ว ใส่ อ๋อ นี่ครับ แตกออกซ้ำนี่นี่อุ้ย
ดี
ปลูกนี่พอดีเลยครับ ขึ้นไว้
ของ
ดูกมันดีบ่ล่ะ เอามาได้ใส่
สี่เหลี่ยม
ซื้อเขามา
อืม
เหมาเป็นไรนะ
อืม
คือดีแท้วะ ซื้อจักไรนี่
สองอะไรเนี่ย
สองไรยังเหลือ
เหลือ
ไรละเท่าไหร่
พันสาม
พันสามมีอีกว่าวะ
แต่แปลงอ่ะเพิ่นมีอยู่แต่เพิ่นบ่ขายแต่ต้นบักอย่างงามเลย
บ่
อืม
คันแม่นซื้อต้นมันเบิดหลายแหม
เนาะ ซื้อบ่ไหวแล้วก็ไปเหมาสวน
ไผไปตัด
ตัดเองนี่แหละ แต่ก็ตะบุญสองคน
เช็คมือแล้ว
ตัดสองมือวะเก็บสามมือวะ
ตัดสองมือเก็บสามมือคือเก็บหลายมือเลย
จากก็ ตัดตัดปุ๊บยามบ่ายก็เก็บขึ้น
อ๋อ
เอ้ยตัดสามมือแล้วตัดสามมือเก็บสาม
อ๋อ ตัด ตัดแล้วเขาก็เอามานำ
อืมช่วงบ่ายก็แบกขึ้น
อ๋อ
ได้เที่ยวนึงจังซี่มื้อนี้
ก็ไปเอาต่อ
อืม
นี่ครับ การย้ายลำมันเขาก็ย้ายไปปุ๊บ เสียบกลับมาบ่นี่
กลับไปเนาะ
โอ้ ปลูกทีแท้
เอ๊ะนี่ล่ะ บ่ขี้ดอก
จะเอาเงินไปไว้ใส่เบิด
โอ้เมียหลาย
เมียหลาย
ใช้จ่ายหลาย
เมียหลาย
ต้องหาเงิน
ใครไว้ สองหมองสามหมอง
บ่ไหวบ่ไหว
ออกมาพร้อมกันโผล่หัวออกมาพร้อมกัน
เงินมันคือใช้ทัน
ให้ทางนั้นแหน่ให้ทางนี้แหน่
อืม
เบิ่งปลูกมันคาคืบนี่แหม
แล้วมันหลายเนาะ
โอ้ปานนั้นเพิ่นว่าสิให้เขา
มันเหลืออยู่แล้วล่ะ ปลูกนี่อย่างมันหน้าปลูกข้างๆมันบ่ตรวจเลย
เบิ่งนี่
เอาแมงมันขึ้นมาเห็นหญ้าขึ้นมาบ่ได้โดดเปียง ขึ้นมาแบบหนาตึบเลย
ยายบ่สุด ปกติโพด แล้วมันตายมันค่อยไอ้นี่
แม่น
เสื้อว่าปลูกนี่สองต้นได้ต้นหนึ่งเลยเด้นี่ โอ้ สายเสียบด้วยนี่แม่
ไอ้เสียบเนาะ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะปาด สายเสียบ เอาไว้ใส่เบิดเงิน
ยังว่าให้เมีย
ไปไถนากับแป๊บเดียวก็ได้เงินแล้ว รถก็บ่มีงวด
เมียหลายเนาะค่าใช้จ่ายหลาย
เมียหลาย โอ้ฟิตเถอะวะ
จอดนะ
เออ จับเสียบจับเสียบนะ
ไม่ใช่ครับ
ใครเป็นผู้สาวมาได้หลายสิ่งให้เนาะ
เฮ้ย
ตาย
ไม่ตาย
<laughs>
จะความตาย
เออ เสียบจนหักขานะ <laughs> โอ้ก็เสียบไว้โพด เอาเอาเอา เอา เออเสียบติดกันก็มีครับ ต้นนี้ก็ดีดีอยู่ บ่คือศาสตร์ครับต้นนี้ เป็นตาตาย
เออน่าเห็นบ่
นั่น เมียโทรมาอีกแล้ว
หลายครับ
บ่หลับ
โอ้
โอ้
บุกตรงหน้า ปลูกมันซอยเร็ว <laughs> อยู่ไหนน่ะ เมามากวะ กูว่าไม่นิดอ่ะ ปลูกมันก่อน
อู้ มันพญพรคืองามแต่ว่า ป๊อด
ปลูกมันก่อนแต่อยากมากินมาปลูก ด้วยนะ
พี่น้องเบิ่งมันสวนพุ่น บักอย่างงามอ่ะ
เอาไงละ ชวนจะกินเราเว้ย
มันพญพรสวนนั่นคืองามคักแต่ว่า
งามเนาะ
แม่งเอ้อ
ปลูกได้จังหวะพอดีเลย
ให้เฮานี่ติปลูกบ่มีฮอดเวลาสิเบิ่ง เขาปลูกจั่งใดคือได้งามจ้ะ
เขาได้ปลูกคือเฮาเหรอมันก็คืองามเถอะ
ห้องพื้น มันได้ เวลามันงามพอดีแล้วนี่ เอา นี่นะครับ ปลาผุนกำลังงามเลย พุ่นนะ อย่างงามเลยครับ อันนี้ก็คือการวางแผนปลูกมันครับ เนี่ย เอารถมาจอดตรงกลางเนาะ แล้วก็เก็บท่อนมันใส่ ตะกร้าใส่กระคุ ใส่ตะกร้าครับ แล้วก็เอายายไปปุ๊บ ยายไปหมดเสียบกลับมาปุ๊บ กลับมา ตรงกับรถพอดีมั้งนี่ ชักล่องก็ชักไว้ทีละ น้อยๆครับมันค่อยเด็บบ่ต้องได้เดินไกลนะ เพราะว่าแต่เสียบกลับมาห่อนี้ปุ๊บเราก็ไปเอาท่อนมันมานี่ปุ๊บ ก็ย้ายไปอีก เสียบกลับมา เอาอยู่รถครับ มันสิได้ไว ลางเที่ยเราย้ายไปเลยย้ายไปสุด แล้วก็เราก็ย่างมาเอาท่อนพันธุ์ แต่ว่าให้ดีถ้าปลูกต้นเดียวเราก็ต้องเสียบกลับมาจั่งซี้แหละครับ เสร็จไปในโตเลยครับ ก็สิประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ